สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Zap Social กับข่าวที่มีการกดแชร์ แล้วก็กดไลค์กันมากที่สุดในขณะนี้ กับผม Nisit Ketkaew นะครับ หากย้อนกลับไปครับเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ก็มีหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์บนโลกโซเชียลมีเดียนั่นเอง ซึ่งก็เป็นกรณีที่เกิดขึ้นกับหญิงรายหนึ่งนะครับที่มีอายุเพียงแค่ 38 ปี ซึ่งเธอนั้นก็กลายเป็นผู้หญิงที่อ้วนที่สุดในโลกเลยด้วยนะครับ ซึ่งเธอนั้นมีน้ำหนักกว่า 700 กิโลกรัม ซึ่งเราจะไปติดตามนะครับว่าในขณะนี้เธอนั้นได้ลดน้ำหนักครับไปกว่า 500 กิโลกรัมแล้วนั่นเอง ซึ่งเราจะไปติดตามครับว่าเธอนั้นลดน้ำหนักได้อย่างไร แล้วในขณะนี้นั้นเธอเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ เมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมา บนโลกโซเชียลมีเดียต้องถึงกับตกใจ เมื่อเว็บไซต์มิลเลอร์ของอังกฤษ ได้เผยแพร่เรื่องราวสุดทึ่งของหญิงสาวรายหนึ่ง ซึ่งมีน้ำหนักมากจนน่าตกใจ ซึ่งเธอนั้นมีชื่อว่าแคทเธอรีนาไรฟอร์ด หญิงสาวชาวอเมริกันวัย 38 ปี ซึ่งที่อดีตนั้นเธอเคยมีน้ำหนักเกือบ 1,000 ปอนด์หรือประมาณ 700 กิโลกรัม จนเธอนั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้หญิงที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก และท้ายที่สุด เธอก็เอาชนะใจตัวเองได้ จนสามารถที่จะลดน้ำหนักได้ถึง 504 กิโลกรัม ซึ่งเธอได้กล่าวว่า ตอนนี้ฉันมีความสุขมาก รู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเยอะ ฉันชอบไปวิ่งที่ฟิตเนส 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อเป็นการรักษารูปร่างของตัวเอง ตั้งแต่แคทเธอรีนาอายุได้ 12 ปี เธอนั้นก็มีขนาดตัวที่ใหญ่มากกว่าปกติ จนแม่ของเธอนั้นต้องตัดเสื้อไซส์พิเศษให้เธอใส่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และเมื่อเวลาผ่านพ้นจนเธออายุครบ 14 ปี เธอก็มีน้ำหนักตัวพุ่งขึ้นไปแตะถึง 448 กิโลกรัม จนกลายเป็นที่วิตกของผู้เป็นแม่ และในท้ายที่สุดถึงขั้นต้องถูกส่งไปพบกับจิตแพทย์ เพื่อรักษาอาการที่ชอบกินจุกจิกมากกว่าจำเป็น แต่จากการรักษาของพฤติกรรมเธอนั้นก็ไม่ได้เกิดผลแต่ประการใด ซึ่งแคทเธอรีนาก็ยังคงเดินหน้าสานต่อพฤติกรรม Enjoy Eating อย่างต่อเนื่อง ซึ่งในหนึ่งวัน เธอจะเอาแต่หาของกินใส่ปากอยู่ที่บ้าน แล้วก็หลบหน้าผู้คนอยู่ทุกครั้งเป็นประจำ จนกระทั่งระยะเวลาผ่านไป 5 ปี แคทเธอรีนายังนอนติดอยู่บนเตียงตลอดเวลา โดยที่มีแม่และญาตินั้น คอยดูแลและนำอาหารมาให้ทานอยู่เป็นประจำ
Ain't no more food here. We all sold out.
<laughs> Y'all should have got this food when I told y'all to. It's all gone. But I thank y'all so, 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 so much. And the reason why is because I love to cook. And so I can cook and make extra money. If that's any of your business, I'm doing what I love. And why is it of your business? And thanks for unfollowing me. Have a great day. It's been 2 weeks since I've been here. I've been making excuses why I couldn't come, personal issues I've been dealing with, but I'm back. And I thank you so much, Deb Chambers, for never giving up on me. I love you.
และจากเหตุการณ์ที่ปรากฏขึ้นด้านเสียงวิจารณ์ส่วนใหญ่ต่างพากันชื่นชมถึงความสามารถของเธอคนนี้ที่สามารถลดน้ำหนักได้ถึง 504 กิโลกรัมซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งเพราะจากความอดทนและมุ่งมั่นถึงแม้ว่าเธอจะเคยผิดพลาดในการใช้ชีวิตแต่เมื่อเธอเปลี่ยนแนวคิดชีวิตก็ถูกปรับเปลี่ยนได้เช่นกันและอีกบางส่วนก็กลับตั้งข้อสงสัยถึงพฤติกรรมการลดน้ำหนักของเธอถึงความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นว่ามนุษย์นั้นสามารถที่จะทำได้ถึงเพียงนี้นั้นจริงหรือแต่อย่างไรก็ตามเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหล่านี้ก็ยังคงชื่นชมในความสามารถของเธออยู่ด้วยเช่นกัน ล่าสุดแคทเธอรีนาไรฟอร์ดที่ลดน้ำหนักได้ถึง 504 กิโลกรัมนั้นในขณะนี้น้ำหนักเหลือเพียงที่ 200 กิโลกรัมกว่าๆแต่อย่างไรก็ตามถึงแม้น้ำหนักตัวเธอจะลดได้อย่างสมหวังดังใจแต่เธอก็ต้องเจอกับปัญหาใหม่ที่กวนใจเกี่ยวกับเนื้อตัวที่เหี่ยวและหนักถึง 140 กิโลกรัมซึ่งทั้งหมดนี้เป็นผลจากที่ตัวเธอนั้นเคยใหญ่มากกว่าปกติและเมื่อร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วส่งผลให้สภาวะกล้ามเนื้อนั้นปรับตัวไม่ทันจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่เธอนั้นต้องแก้ไขกันต่อไป
ครับและสำหรับเนื้อหาสาระภายในวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้แล้วนะครับ พบกับผม Nisit Ketkaew ได้ใหม่ในครั้งต่อไป กับข่าวที่มีการกดแชร์ และก็กดไลค์กันมากที่สุดในขณะนี้ในรายการ Zap Social สวัสดีครับ